สิแกงหวายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิแกงหวายใส่ไข่มดแดง แล้วก็ใส่อั่นผักคะเนาะ ใส่ผักคะแหน่ แกงหวายใส่ผักคะ มีปลาแดก มีข้าวเบื่อ มีเกลือ มีน้ำตาลปี๊บ มีไข่มดแดง แล้วก็มีหวาย หวายนี่อั่นจักแช่น้ำแล้วหวายบ่ขม น้ำยานางเนาะ แล้วก็เรามาค้างหม้อ ค้างหม้อแหละ เราอุปลาแดกให้มันหอมซะก่อนเนาะ อุน้ำปลาแดกให้มันหอมซะก่อน เอาอั่นสิไคลง หัวสิไคลง อุให้มันหอม อ่อมหวายว่ะใส่ไข่มดแดง เอาอั่นอุน้ำปลาแดกให้มันหอม ให้มันหอม กะว่าหอมได้ที่แล้วเราเอาน้ำยานางลงเนาะ บ่หลายใส่น้อยหนึ่ง แล้วก็ข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเบื่อเราตำไว้ เอาลงใส่ แล้วก็มาตี ตีให้ข้าวเบื่อแตก ตีให้ข้าวเบื่อแตกบ่ให้มันก้อนเด้ เราก็เติมน้ำยานางลงอีกหน่อยหนึ่ง เบิ่งจักหน่อยมันฟดแล้วก็เนาะ ให้น้ำฟดจักหน่อยแล้วก็เราก็เอาหวายลง มันฟดแล้วเนาะฟดแล้วฟดแล้วพี่น้องเอ้ยนะฟดแล้วฟดแล้ว จากนั้นเราก็เอาหวายลง นี่หวายที่เราจักไว้เอาลงเลย จักเอาบางคนก็มักทุบเนาะหวายบางคนก็ทุบบางคนก็จัก ทุบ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 บางคนก็ได้ บางคนก็จักเอา แล้วแต่ไผมักบางคนก็เผาซะก่อนจะมาแกงก็ได้ ความมักของไผของมันนะ แซ่บคือกัน น้ำพอดี ไปฝดจังหน่อยเนาะ เราจึงเอาอัน กะว่ามันนั่นกะว่ามันหวายโอ้พอดีสุกแล้วหวายเนาะกะว่า เราชิมเบิ่งรสมันแบบใดมักแบบใด ฟดคักแล้วฟดคักแล้ว เราก็เอาอัน ไข่มดแดงลงบัด แกงหวายใส่ไข่มดแดงสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านเรา ชิมเบิ่งรสชาติก่อน สิจางหรือเค็ม คันมันจางเราก็เอาเกลือใส่ อยากจางหน่อยหนึ่ง เราก็เติมเกลือเนาะเติมเกลือใส่หน่อยหนึ่ง อืม จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บเนาะ ผู้บ่มักแป้งนัวใส่น้ำตาลปี๊บเอา เราก็ใส่ผักบัดนี้ มีผักบั่ว มีผักขา มีนางตู่เนาะ ใส่ ใส่ลงไป อ่ะ คลุกเอา คลุกเอาแกงหวายใส่ไข่มดแดง แซ่บอย่าบอกไผพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ไข่มดแดงก็แหย่เองอยู่ในกกนี่ หวายก็ตัดเอาอยู่เดิน ยานางก็หาเอานำเดิน บ่อึดนำเรือนนี่ โอ้ ทรงแซ่บเลยเด้อพี่น้องพี่น้อง เบิ่งดูทรงแซ่บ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 ไปเบิ่งซิมมันก่อนอืมบ่ขม พอดี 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 พอดีกิน บ่ได้ขมเด้พี่น้อง เฮาสิแกงเฮาก็จักไปใส่น้ำซะก่อนจั่งมาแกง บ่ขม บาย บ่ต้องต้ม ลองเบิ่งโลด บ่ บ่ขมแซ่บ อร่อยสุกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กินอ่อมหวายใส่ไข่มดแดงนำกันเด้อมื้อนี้เด้ออ่อมหวายใส่ไข่มดแดง ผักขะป่งใหม่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดมื้อนี้อาหาร บ้านเฮา บ้านเฮา บ่อึดบ่อยากของกิน มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง